สวัสดีครับวันนี้ เรื่องง่ายไต่ช่างหลวงนะครับ จะมาดู วิธีการตรวจสอบ ถังไนโตรเจนนะครับว่า ถังไนโตรเจนรั่วหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการเปิด ฝาถังก่อนนะครับฝาครอบ ปั๊มน้ำมาก่อน ไขน็อตทั้งสองด้านเนี่ย เสร็จแล้วเราจะเห็น อันนี้คือตัวถังนะครับ แต่ทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะ ถอดถังเนี่ย แนะนำคือถอดปลั๊กก่อน หลังจากที่เราถอดปลั๊กเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เปิด บิดถัง บิดออกกันเดี๋ยวจะมีน้ำไหลมานะครับเพราะว่ามีน้ำค้างอยู่ใน ในตัวปั๊ม เปิดเบาๆก่อนนะครับ อาจจะไม่ต้องบิดสุดเพราะงั้นเดี๋ยวน้ำจะพุ่ง หลังที่เราเปิดไปแล้วเนี่ยนะครับ นี่คือถังที่ ผมทำไว้ครับ เจาะไว้ เห็นว่าไม่มีน้ำในถังนะครับ คือถ้าเป็นถังในที่เป็นถังรั่วเนี่ยถ้าเราพลิกแบบเนี้ย น้ำมันจะไหลออก โอเค ทีนี้การทดสอบง่ายๆเลย ก็คือใช้เศษไม้หรือไม้ตะเกียบก็ได้ครับผมใช้นี่ กิ่งมะยมอยู่ข้างเลย เราเห็นว่าถ้าเรากะระยะนะครับ ความยาวเนี่ยเห็นไหม ความยาวจากปลาย จากก้นจนถึงหัวถังเนี่ยจะประมาณนี้ ผมก็จะวัดโดยประมาณนะครับเสร็จแล้วผมก็ แย่ลงไป เห็นว่าถ้าถ้าถังถังไม่รั่วนะครับ จะลงไปแค่นี้ เพราะว่ามีเพราะว่าในถังอาจจะมี จะมีอากาศ อัดอยู่ข้างในนะครับ อันนี้คือคือไม่รั่วนะครับ แต่ถ้ารั่วเนี่ยมันจะลงไปสุดเลย เดี๋ยวมาดูที่ว่าถ้ามันรั่ว มันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิด เปิดลมออก แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเช็ค ความดันก่อน อันนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบปอนด์นะยี่สิบปอนด์ หนึ่งจุดห้า โดย standard นะครับข้างถัง อ่าเขาบอกว่าต้องอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับอันนี้ผมเคยอ่านไว้แล้ว เพราะว่าตอนนี้มีมีความดันอยู่นะครับ มีความดันในถัง ทีนี้ผมจะปล่อยออกครับ น่าจะหมดละ นี้มาดูครับว่า ถ้าผมแย่ไปจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ ถ้าถ้ารั่วเนี่ย แย่เกือบสุดแล้วนะครับเนี่ย เกือบเท่า เกือบเท่าหัวถังละอาจจะติดตัว ตัวถุงลมอยู่นะครับ อ่านี่ก็แปลว่าอันเนี้ยคือถังรั่ว แต่ถังไม่รั่วเมื่อกี้นะครับจะอยู่ อยู่แค่เนี้ย นะครับประมาณนี้ อ่าโอเค ทีนี้ผมจะเติมลมเข้า เหมือนเดิมนะครับ เอ่อต่อไปนะครับผมจะเติมลมเข้าไปในถัง ซึ่งตามสเปคเนี่ย จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด เอ็ม พี เอ นะครับเมกะปาสคาล อ่าใช้ง่ายก็คือใช้ สูบเติมจักรยานเนี่ยครับ ผมจะเช็คไปเรื่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้อยู่ อ่าประมาณ ศูนย์จุดแปด ครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ครับตัวบน ตัวปอนด์ต่อตารางนิ้วแต่ถ้าเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับ อันนี้พอแล้วนะครับ ก็ปิด ปิดจุก เดิมถ้าทดสอบ แล้วผมใส่ ใส่ไม้จิ้มไปนะครับ เห็นว่า มันจะลงได้อยู่แค่นี้ จริงๆเนี่ยถังยาวขนาดนี้นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้แล้วครับ คืออยู่ในความ แรงดันปกติ ของ accumulator นะครับ ตัวนี้ ต่อไปก็ประกอบเข้าคืนครับ ทีนี้เราก็มาประกอบคืนครับ ก็คือ เหมือนเดิมครับ ตำแหน่ง คืออันนี้คือตำแหน่ง ที่เราใส่เข้าไป เราก็หมุนครับ หมุนจนแน่น โอเค หลังจากนั้นก็ไปเสียบปลั๊กนะครับ เห็นว่าปั๊มเนี่ยจะทำงานปกติ เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำดูนะครับ อันนี้คือการทำงานปกตินะครับ ปั๊มจะทำงานเป็นจังหวะ โอเคหลังจากนั้นก็ ประกอบ ฝาครอบเข้าที่เดิมครับ ขันน็อต ปิดฝาครอบให้สนิทนะครับ กันหนูกัน กันหนูเข้าถังนะครับ เพราะถ้าหนูเข้านี่ งานเข้าแล้วเขากัดทุกอย่าง ครับ อันนี้ก็จบ สำหรับการทดสอบตัว ถังลมนะครับ ของปั๊มอัตโนมัติ แรงดันคงที่ของยี่ห้อฮิตาชินะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ